ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับ SIRI IN SWEDEN อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะก็เป็นวันเกิดแม่ย่านะคะ หรือว่าแม่สามีนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะสิริกับแฟนก็กำลังขับรถเข้าเมืองนะคะ เพื่อที่จะไปรับดอกไม้นะคะ ก็คือว่าน้องสาวแฟนเนี่ยเขาสั่งดอกไม้มาให้แม่ย่าที่ร้านดอกไม้ในเมืองนะคะ เราก็เลยต้องไปเอา เพราะว่าน้องเขาอะ อยู่สต็อกโฮล์มนะคะ แล้วก็มาไม่ได้วันนี้ก็เลยจะมีแค่สิริกับแฟนที่จะไปกิน fika กับ พ่อกับแม่นะคะ กับแม่ย่านะคะ ก็ตอนนี้มันเป็นช่วงแบบว่าโควิดระบาดนะคะ ค่อนข้างหนักเลยที่สวีเดนนะคะ ร้านอาหารต่างๆเขาก็จำกัดจำนวนคนนั่งบนโต๊ะ แล้วก็มัน แม่กับพ่อแฟนเขาก็อายุเยอะแล้วนะคะ ประมาณ69 70แล้วเขาก็เลยไม่อยากออกไปร้านอาหารไปเจอคนนู่นนี่นั่นนะคะ วันนี้เราก็เลยจะไปกิน fika กันที่บ้านแทนนะคะ แต่พอตอนแรกจองร้านอาหารไว้แล้วนะคะ แต่ว่าพอมันมีเรื่องโควิดเข้ามาแบบข่าวนู่นนั่นนี่เยอะ เขาก็อยากให้แบบประชากรของเขาที่แบบสูงอายุอ่ะไม่ให้ออกไปไหนมากนะคะ เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการติดโควิด แล้วก็เสี่ยงต่อการเสียชีวิตนะคะ พ่อกับแม่เขาก็ค่อนข้างที่จะกลัวเนาะก็แผนวันนี้นะคะ ก็จะออกไปเอาดอกไม้เสร็จแล้วสิริก็จะแวะเอาขนมไปให้เพื่อนแป๊บหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปดูร้านต้นไม้กันนะคะ เพราะว่ามีนัดกันกับ พ่อปู่แม่ย่าประมาณบ่าย 2:30เนาะแต่ตอนนี้มันเพิ่งจะเที่ยงเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปเดินเล่นร้านต้นไม้ไปดูต้นไม้นู่นนี่นั่นแล้วก็จะไปดูตุ๊กตาซานต้านะคะ พอดีมีพี่ที่เมืองไทยอ่ะเขาอยากได้ตุ๊กตาซานต้านะคะ เราก็เลยว่าจะไปดูเนาะช่วงนี้มันก็ต้องซื้อช่วงนี้ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันหมดเทศกาลแล้วเขาก็น่าจะเก็บไม่มีขายแล้วนะคะ แล้วก็หลังวันคริสต์มาสเนี่ยของก็ค่อนข้างที่จะลดราคาเยอะเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราก็เลยจะไปดูถ้ามีเราก็จะซื้อให้เขาแต่ถ้าไม่มีเราก็ไม่ซื้อเนาะตอนนี้ก็กำลังขับรถเข้าเมืองนะคะ วันนี้ก็วันที่ 28 ธันวาคมนะคะเพื่อนๆนี่ก็เป็นบรรยากาศในเมืองนะคะ ตอนนี้ประมาณ เที่ยงนะคะ วันนี้แดดไม่มีเลย แล้วตอนนี้ฝนก็แบบ โปรยปลายนะคะ ฝนตกโปรยปลายนะคะ คนก็ออกมาจากบ้านเยอะกันเหมือนกันนะวันนี้ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะเพื่อนๆก็ยัง เป็นวันหยุดคริสต์มาสอยู่นะคะ แต่บางคนเขาก็ทำงานเนาะแล้วร้านอาหารช็อปต่างๆเขาก็เปิดให้บริการ ปกตินะคะ ตอนนี้นะคะสิริเดินเอาขนมไปให้เพื่อนที่โรงแรมนะคะ ที่เขาทำงานก็ แยกย้ายกับแฟน แฟนก็ไปเอาดอกไม้ให้แม่ นี่ก็เป็นร้านขนมนะคะ ร้านขนมที่แบบ มีชื่อของเมืองนะคะ ตรงด้านนอกเขาก็จัด ซุ้มคริสต์มาสให้ถ่ายรูปได้นะคะเพื่อน เดินมาเรื่อยๆก็ไม่ไกลมากนะคะ ใกล้จะถึงโรงแรมที่เพื่อนทำงานแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศแบบในเมืองนะคะ ผู้คนก็ออกมาเดิน เยอะเหมือนกันนะคะ <laughs> พอขี่รถเข้ามาแล้วก็ตกใจ โอ้ยทำไมคนเยอะขนาดนี้นะคะ ก็พรุ่งนี้นะคะสิริก็ไปทำงานเหมือนเดิม ร้านเปิดตอนเย็นค่ะ สิริก็มาถึงร้านต้นไม้แล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะหาต้นไม้สักต้นสองต้นนะคะ เอาไปปลูกที่บ้าน <laughs> เอาไปแต่งที่บ้านนะคะ เพราะว่ามีต้นไม้ต้นหนึ่งที่มันตาย ก็คือว่านหางจระเข้ไม่ใช่มันตายหรอก คือแบบมันไม่ค่อยสวยอะ่ะ แล้วมันก็มีหลายต้นแล้วที่บ้านก็เลย ทำการ เอาน้องออกนะคะ <laughs> เอาตัวว่านหางจระเข้นั้นออกนะคะ ก็เลยว่าอยากจะมาหาต้นไม้ใหม่ๆนะคะ เอาไว้ไปแต่งบ้านนะคะเพื่อน อุ้ย เหมือนเราจะเจอต้นนี้ นี่สวยไหมคะ เห็นแล้วขนลุกอะ ใบมันเป็นขนๆน่ะ ไอคนที่แบบ เป็นโรคกลัวรูนะคะ ก็จะแบบกลัว เนี่ยค่ะทุกคน ต้นไม้ต้นนี้แปลกมากนะคะ เป็นแบบขนๆ เป็นรูๆนะคะ เห็นแล้วก็ขนลุกนะคะเพื่อนๆ นี่ราคา 299 โอ้แพงเหมือนกันนะเนี่ย ต้นไม้ต้นนี้คือแบบสวยมากนะคะเพื่อนๆ วันนี้สิริก็จะมาหาไม้ด่างนะคะ เนื่องจากว่าโดนเพื่อนป้ายยานะคะ บอกให้เลี้ยง พืชที่เป็นแบบไม้ด่างนะคะ เราก็ไม่ได้มีความรู้มากเนาะ เราก็เลยจะมาหาดูต้นไม้แล้วก็จะถ่ายรูปไปให้เพื่อนดูนะคะว่าต้นไหนน่าซื้อบ้างนะคะ นี่เราก็เจอแล้วนะคะ อันนี้ต้นที่สอง ต้นนี้ก็สวยนะ ดูราคา 299 คนนึง ต้นละพันนะคะ ทุกคน ราคา 1,000 บาทไทยนะคะนี่ อันนี้ต้นละพันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวนี้นะคะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ใบไม่ค่อยด่างเท่าไหร่นะ 249 นี่นะคะ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่เพื่อนแนะนำให้เลี้ยงนะคะ เราคิดว่าน่าจะใช่นะคะ ราคา 79 นะคะ เดี๋ยวสิริก็จะเอา1ต้น นี่นะคะ สิริก็ได้มาแล้ว1ต้นนะคะ ราคาเบาๆนะคะ 79 โคน ราคาน่ารักนะคะ ชอบซื้อไปก่อนนะคะ คือก็แบบเข้ามาข้างในนี้คนเดียวนะคะ สามีไม่ได้มาด้วยก็ดีเหมือนกันนะคะ พอแบบเวลาจะซื้ออะไรสามีก็ไปดูก่อนที่บ้านมีพื้นที่ไหมนู่นนั่นนี่นะคะ สิริก็เลยแบบลำไยอ่ะ เดี๋ยวฉันมาเองคนเดียวเธอก็รออยู่ในรถแล้วกันนะคะทุกคน ตอนนี้สิริก็ได้แล้ว1ต้นนะคะ ต้นนี้ลายเหมือนงูเลยอ่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็มีแต่ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ ใบสวยมากนะคะ เหมือนตัวนี้ใบเขาแบบ เป็นวิบวิบวับวับด้วยนะคะทุกคน เนี่ยสิริก็มาหาแบบไม้ด่างไปเลี้ยงนะ สวยงาม สวยงามทุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆ คือแบบเลือกไม่ถูกเลยว่าจะซื้อต้นไหนดี แต่ตอนนี้นะคะ ใจก็มาอยู่ที่ต้นนี้นะคะ หนึ่งต้น สิริก็เลือกได้3ต้นนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูทั้ง3ต้นเลยนะคะทุกคน แป๊บหนึ่ง นี่นะคะต้นแรก ก็ ทั้งต้นไม้พร้อมกระถางนะคะ นี่คือต้นที่2นะคะ ชื่อต้นอะไรไม่รู้อะ ซื้อพร้อมกระถาง อ่ะให้ดูชัดๆต้นแรกนะคะ ใบเขาสวยอะค่ะทุกคน และอีกต้นหนึ่งที่เพื่อนสิริแนะนำนะคะ นี่ ทรงน้องก็สวยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปจ่ายเงินนะคะ เดี๋ยวสิริจะไปจ่ายเงินค่าต้นไม้แล้วก็จะกลับบ้าน เตรียมตัวไปงานวันเกิดแม่ย่านะคะทุกคน มาถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนสิริก็เอาต้นไม้มาเก็บนะคะ แล้วก็ไปแลกบิงโกมา ที่สิริถูกบิงโกลอตโต้นะคะ ทุกคนก็ไปแลกเอาใบใหม่มา แล้วก็ซื้อเพิ่มอีก1ใบนะคะ วันที่31ก็เราจะมาลุ้นบิงโกอีกนะคะ ตอนนี้ก็เอาต้นไม้มาเก็บแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวสิริต้องออกไปบ้านแม่ย่าแล้วเนาะ เพราะว่ามีนัดกินกาแฟนะคะ กินฟิก้ากันก็คือ อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าเป็นวันเกิดแม่ย่านะคะ วันนี้เราก็ไปเอาดอกไม้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กลับมาเอาของขวัญที่บ้านก็กำลังจะออกไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปกันเลยจ้า กำลังจะไปกินฟิก้าที่บ้านแม่ย่าใช่ไหมคะ แต่ว่ามีคนหิวข้าวนะคะ <laughs> หุงดีอะไร <laughs> มีคนหิวข้าวนะคะ คือตอนแรกอะ สิริเอาช็อกโกแลตขึ้นมากินนะคะ <laughs> พอดีหยิบช็อกโกแลตจากบ้านมาได้ อันนึงเป็นคิทแคทเนาะ ก็กินแล้วแฟนก็ถามว่าเธอหิวข้าวเหรอ <laughs> นี่ก็บอกว่าไม่ ฉันไม่หิว สักพักกลับมาสักพักแฟนควักช็อกโกแลตออกมา <laughs> ถามว่าเธอหิวข้าวเหรอ <laughs> หิวข้าวนะคะ พอ ตื่นมากินข้าวเช้าประมาณ 11 โมงนะคะ ก็ออกมาธุระข้างนอกมาเอาดอกไม้อะไรให้แม่ย่าเสร็จแล้วก็ มันนัดบ่าย 2:30เนาะที่จะไปกินฟิก้าแล้วก็เลยว่า มันแค่ไม่กี่เวลาก็เลยไม่ได้หาข้าวเที่ยงกินนะคะ ทุกคนก็เลย มันก็มีความหิวหน่อยๆเนาะสิริก็ไม่ได้หิวมากนะคะ กินช็อกโกแลตไปเมื่อกี้ก็โอเคขึ้นนะคะ เนี่ยผู้ชายหิวนะคะ ขำสามีนะคะ ตอนนี้นะคะสิริก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็วันนี้เราก็ไป fika มานะคะ กับแม่ย่าก็คือเป็นวันเกิดแกอายุครบ 70 ปีนะคะ ก็ยังแม่ย่าก็ยังสวยยังแข็งแรงอยู่นะคะ คนสวีเดนเนี่ยค่อนข้างที่จะอายุยืนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูไม่ค่อยแก่สักเท่าไหร่ แล้วทีเนี้ยก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศหรือไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาให้เพื่อนๆเลย เพราะว่า ปู่กับย่าเนี่ยค่อนข้างที่จะส่วนตัวนะคะ เขาไม่ค่อยแบบอยากอยู่บนโซเชียลสักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆสิริก็จะให้เพื่อนๆดูรูปบางส่วนแล้วกันนะคะ ที่สิริถ่ายมาและสามารถที่จะให้เพื่อนๆดูได้นะคะ แล้วก็คลิปนี้ค่ะสิริก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม 1 วันในวันเกิดแม่ย่าว่าทำอะไรบ้างนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นี่ก็เป็นดอกไม้นะคะที่เราสั่งซื้อให้แม่ย่านะคะทุกคน แล้วก็จะมีการ์ดอวยพรวันเกิดนะคะ พร้อมกับคอร์สสปา1คอร์สที่จะให้แม่ย่ากับพ่อปู่ไปผ่อนคลายนะคะ และนี่ก็เป็นเค้กที่เรากินในงานวันเกิดของแม่ย่าค่ะ ก็มีประมาณนี้ค่ะทุกคน